ครับสวัสดีแฟนๆกีฬาทุกท่านนะครับที่ชื่นชอบกีฬา แล้วก็กีฬาวอลเล่ย์บอลหญิงทีมชาตินะครับเนาะ วอลเล่ย์บอลหญิง ชุดชิงแชมป์โลกนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคมนี้ ทีมลูกยางสาวไทยก็จะพบกับ ทีมชาติเซอร์เบียนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูอันดับ World Ranking หรือว่าอันดับโลกล่าสุดของ ทีมสาวเซอร์เบียแล้วก็ทีมสาวไทยกันก่อนนะครับ ทีมสาวเซอร์เบียนะครับอยู่อันดับที่ 4 ของโลกนะครับมี อยู่ 354 คะแนนนะครับส่วน ทีมสาวไทยอยู่อันดับที่ 14 ของโลกนะครับมี 219 คะแนนนะครับ ซึ่งการมาเจอกับสาวเซอร์เบียในนัดนี้นะครับทีมชาติสาวไทยก็ถือว่าเจองานหนักนะครับ แล้วก็ ทีม ลูกยางสาวเซอร์เบียนะครับลงสนามมาแล้ว 2 นัดนะครับ นัดแรกเจอกับโปแลนด์แล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตนะครับแล้วก็นัดถัดมาเมื่อวานวันนี้นะครับก็ลงสนามเจอกับทีมชาติโดมินิกันนะครับเนาะแล้วก็สามารถเอาชนะไปได้ 3-0 เซตเช่นกันนะครับเนาะ ซึ่งถือว่า สาวเซอร์เบีย เล่นดีมากทั้งสองนัดที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เสียเซตเลยนะครับ ส่วนสาวไทยนะครับลงสนามนัดแรกก็แพ้ให้กับแคนาดาไป 3-1 เซตนะครับ แล้วก็ถือว่าสาวไทยเล่น กับแคนาดาเนาะเล่นไม่ออกนะครับเนาะเล่นแบบ ไม่ค่อยจะมีแรงสักเท่าไหร่ ถึงแม้จะแพ้ไป 3-1 เซตแต่ก็ถือว่าทีมสาวไทยก็เล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ ใช้พละกำลังไปเยอะนะครับแล้วก็ มันก็มามีผลต่อนัดที่2นะเกมที่2ที่เจอกับ เยอรมันแล้วก็แพ้ไปในที่สุด 3-1 เซตเช่นกันนะครับเนาะ ซึ่งเกมที่เจอกับเยอรมันนี้ เห็นอย่างชัดเจนว่าทีม ลูกยางสาวไทยออกอาการล้านะครับเมื่อ เกมเซตไหนที่หรือว่าจังหวะไหนที่แรลลี่แต้มกันนานๆเนี่ยสาวไทยจะ ดูเหมือนหมดแรงนะครับดูเหมือนเหนื่อยอ่อนล้ามากนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าวันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 ตุลาทีม ชาติลูกยางสาวไทยนะครับ ได้หยุดพัก 1 วันนะครับ ไม่ได้ลงแข่งขัน แล้วก็ ร่างกายจะกลับมาฟื้นฟูได้เร็วขนาดไหนก็ต้องมาดูกันในคืนวัน ศุกร์ ที่ 7 ตุลาคมนะครับเนาะว่า นัดที่เจอกับสาวเซอร์เบียเนี่ยทีมสาวไทยจะสู้ได้ขนาดไหนนะครับเนาะเพราะว่า สาวเซอร์เบียเนี่ยอันดับโลกก็ดีกว่า แล้วก็ เล่นได้แข็งแกร่งนะครับ ตั้งแต่เข้ามาในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนี่ยังไม่ได้เสียเซตเลยนะครับเนาะชนะรวดทั้ง 2 นัดทั้ง 2 แมตช์แล้วก็ ชนะไป 6 เซตนะครับ ก็มาดูกันว่าทีมสาวไทยจะ สู้แล้วก็รับมือกับ สาวเซอร์เบียได้ ดีขนาดไหนนะครับ ส่วนตัวคิดว่าสาวไทยน่าจะ ได้เซตนะครับในนัดที่เจอกับเซอร์เบียนะครับ คิดว่าน่าจะมี 1 เซตนะครับ น่าจะได้มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ไปดู ผู้เล่น 6 คน แรกที่จะได้ลงสนามในนัดที่จะเจอกับ เซอร์เบียนะครับส่วนตัวผมคิดว่านะครับน่าจะเป็นชุดเก่าที่เจอกับ เยอรมนีนะครับเนาะก็คนแรกก็จะเป็นชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ แล้วก็แนนทัดดาวนึกแจ้ง เตยทัดหัตถยาบำรุงสุขนะครับ แล้วก็เพียวอัชราพรคงยศ บีมพิมพิชยา ก๊กรัมย์บุ๋มบิ๋ม นะครับชัชชุอร โมกศรีแล้วก็ ตำแหน่งตัวรับอิสระหรือว่าลิเบโร่นี่ก็จะเป็นแป้นปิยนุช แป้นน้อยนะครับ แฟนๆวอลเลย์สาวทีมชาติไทยคิดว่าสาวไทยจะสู้ได้ขนาดไหนนะครับ ก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยสู้ศึก ชิงแชมป์โลก 2022 นี้ให้ สาวไทยสร้าง ประวัติศาสตร์ ชนะสาวเซอร์เบียให้ได้นะครับเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ่าวชลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยการกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ